ถึงแล้วค่ะสำนักสงฆ์เมืองยวมใต้ ที่นี่นับเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งที่ดีมากเลยค่ะ มีอะไรน่าศึกษาตามมาเลยค่ะ
สำนักสงฆ์เมืองยวมใต้ ตั้งอยู่บริเวณเมืองยวมเดิม มีหลักฐานให้เห็นว่าได้ตั้งบ้านเรือนมานานไม่น้อยกว่า หกร้อย ปี ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในพงศาวดารโยนก ได้ระบุเหตุการณ์เมืองนี้ไว้ว่า เมืองยวมใต้เป็นเมืองหน้าด่านของเมืองเชียงใหม่ ไว้คอยตั้งรับการรุกรานจากกองทัพพม่าที่จะเข้าตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมืองยวมเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเชียงใหม่ ในสมัยพระเจ้าฝั่งแกน กษัตริย์ลำดับที่สิบ แห่งราชวงศ์เมงราย ปัจจุบันเมืองร้างยังมีเนินดิน กำแพงเมือง กองอิฐหัก เชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของพระธาตุเมืองยวม รอบๆจะเป็นทุ่งนา บริเวณคูเมืองได้มีการประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ศิลปกรรม จากการขุดค้นพบเศษภาชนะดินเผาจากแหล่งเตาล้านนา ทั้งจากแหล่งเตาในจังหวัดเชียงราย แหล่งเตาจากจังหวัดเชียงใหม่ แหล่งเตาจังหวัดน่าน และแหล่งเตาสุโขทัย รวมถึงเครื่องถ้วยยุโรป เครื่องถ้วยจีน สมัยราชวงศ์หมิง และอิฐมีจารึกอักษรฝักขาม ซึ่งทั้งหมดสามารถกำหนดอายุสมัยพื้นที่วัดเมืองยวมใต้ว่าอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า และแสดงให้เห็นถึงการติดต่อสัมพันธ์ของพื้นที่แอ่งที่ราบแม่สะเรียง ซึ่งก่อเป็นชุมชนที่อยู่ชายขอบดินแดนล้านนากับพื้นที่ต่างๆของล้านนาและอาณาจักรสุโขทัย เนื่องด้วยสำนักสงฆ์เมืองยวมใต้ มีบริเวณที่ร่มรื่น มีแม่น้ำยวมและแม่น้ำแม่สะเรียงไหลผ่านและมาบรรจบกัน มีความเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติสมาธิและพักผ่อน มักจะมีพระธุดงค์จากทั่วประเทศมาพำนักปฏิบัติทำธุดงค์เป็นประจำ ทำให้ขาดสถานที่รับรองความสะดวกบางประการได้แก่ ทำให้ขาดพื้นที่รับรองความสะดวกบางประการได้แก่ ห้องน้ำห้องส้วม กุฏิสำรอง ปรับปรุงลานทำธุดงค์หรือลานกางเต็นท์พักแรมปฏิบัติธรรม ศาลาอเนกประสงค์เพื่อรับรองทำกิจกรรมในฤดูฝน วัดจอมทองหรือพระธาตุจอมทอง ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลแม่สะเรียง ห่างจากแม่สะเรียง หนึ่ง กิโลเมตร ตามเส้นทางสายแม่สะเรียงสบเมย
ที่นี่คือวัดจอมทองเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์มีอะไรน่าติดตามนั้นตามมาเลยค่ะ
แยกทางซ้ายมือบริเวณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เมื่อมาเที่ยววัดจอมทอง ต้องไปนมัสการหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ และชมอนุสาวรีย์ครูบาอินสม วัดพระธาตุจอมทอง ประดิษฐานพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองแม่สะเรียง คือพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามตำนานเล่าว่าสร้างโดยพระฤาษีสี่พี่น้อง ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพัน กว่า เป็นพระธาตุหนึ่งในสี่จอมคู่บ้านคู่เมืองยวม คอยปกป้องชาวเมืองยวม การก่อสร้างด้านสถาปัตยกรรมเป็นศิลปะล้านนาโดยแท้ วัดนี้มีจุดเด่นที่พระพุทธรูปขนาดใหญ่ ซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดเขาและบนลานพุทธรูปสามารถชมทิวทัศน์อันสวยงามของอำเภอแม่สะเรียงได้ โดยเฉพาะบรรยากาศยามพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็น
นี่คือจุดชมวิวค่ะ จุดนี้เราจะมองเห็นทั่วแม่สะเรียงเลยค่ะ
ดอยจอมทองเป็นภูเขาสูงต่อเนื่องยาวเป็นพืด อยู่ทางทิศตะวันออกของตลาดแม่สะเรียง เดิมเล่ากันว่ามีถ้ำสมบัติอยู่ด้านล่าง บนหลังถ้ำเป็นเนินมีเนื้อที่ราวสิบไร่ มีพันไม้มีค่ามากมาย ปัจจุบันเป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับประปาดอยหรือประปาหมู่บ้าน อำเภอแม่สะเรียง เดิมชื่อเมืองยวม พม่าเรียกไมลองยี หมายถึงเมืองหินแร่ใหญ่ เคยมีการทำเหมืองแร่หลายชนิด มีการค้าไม้สักกับคนในบังคับอังกฤษ เช่น ไทยใหญ่ มอญ พม่า นำส่งทางประเทศพม่า มีการปกครองเป็นแขวงเมือง ขึ้นกับผู้ปกครองนครฝ่ายเหนือ คือมณฑลพายัพ วัดพระธาตุจอมทองมีจุดเด่นอยู่ที่ พระพุทธรูปหลวงพ่อโตก่ออิฐถือปูน สูง สิบห้า เมตร หน้าตักกว้าง สิบเก้า เมตร ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา องค์หลวงพ่อโตสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มีนา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอน สร้างถูกต้องตามพุทธลักษณะ สามสิบสอง ประการของพระพุทธเจ้า